สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์สารพัดมุมมองจากคนมองหลายมุมกับ ยุแยงตะแคงเล่า โดยวันนี้นะคะ topic ที่เราหยิบยกมาพูดคุยจะเป็นเรื่องของความฝันค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่าเช่นเดิมค่ะ ขอร่ายคาถาประจำดังเช่นในทุก อี พี สำหรับพอดแคสต์นี้ค่ะว่า สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเพียงประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของเราเอง อาจไม่ใช่คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นฟังไว้เพื่อความบันเทิง เป็นไอเดีย หรือแค่แรงบันดาลใจ แต่ไม่ต้องบันดาลโทสะกันนะคะ มาค่ะ สำหรับประเด็นที่เราอยากชวนคุยในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของความฝันค่ะ อืม ความฝันที่เราหมายถึงในที่นี้คือความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อเรานอนหลับค่ะ พอดีจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อรุ่งเช้านี้นะคะ อยู่ดีๆเราก็ฝันเห็นว่า เพื่อนสนิทเราคนหนึ่งใส่ชุดเดรสสีขาวสวย และมีรองเท้าสองข้างที่รอการใส่ ข้างๆเธอก็มีหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ ในฝันตอนนั้นก็คิดในใจว่า เฮ้ย นั่นต้องเป็นการขอแต่งงานแน่ๆเลย แล้วก็พารู้สึกดีใจไปกับเพื่อน ทั้งๆที่ความจริงยังไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร แล้วก็ตัดสินใจตื่นขึ้นมา เพราะอยากเก็บโมเมนต์ความดีใจที่เพื่อนกำลังจะแต่งงานไว้ แล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมาจริงๆค่ะ แล้วก็นึกได้ว่า เฮ้ย ยังไม่เห็นหน้าผู้เลยนี่ ทำไมรีบตื่นล่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าความฝันคืออะไร แล้วทำไมเราถึงฝัน เริ่มจากความฝันคืออะไรกันก่อนดีกว่า ความฝันคือประสบการณ์หรือภาพในจิตใจที่เกิดขึ้นขณะที่เรานอนหลับค่ะ โดยมักจะประกอบด้วยภาพ เสียง ความรู้สึก และความคิด ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ ความฝันเกิดขึ้นในช่วงของการนอนหลับระยะ เรม หรือว่า Rapid Eye Movement ซึ่งเป็นช่วงที่สมองมีการทำงานสูงใกล้เคียงกับตอนตื่น และเป็นช่วงที่ ฝันมักจะชัดเจนและมีอารมณ์ร่วมมากที่สุด นี่คือสิ่งที่ เราไม่ได้พูดเองนะคะ แต่ว่าเอามาจากเว็บไซต์ science dot how stuff work dot com นอกจากนี้นะคะ ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจ จากเว็บเดียวกันที่ระบุไว้ว่า โดยเฉลี่ยคืนคืนนึงเนี่ย เราสามารถฝันได้ สามถึงห้า ครั้ง และจะจำฝันนั้นได้ดีกว่า หากฝันในการนอนหลับ ระยะเรม และทำไมเราถึงฝันล่ะ หากเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งที่ทำให้เราฝัน นั่นเป็นเพราะสมองเรายังคงทำงานอย่างซับซ้อน แม้แต่ในช่วงที่เวลาเรานอนหลับ โดยเฉพาะสมองที่ส่วนเกี่ยวกับความทรงจำที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส และสมองที่เกี่ยวกับอารมณ์คืออะมิกดาลา ที่ทำงานอย่างหนักหน่วงในช่วงที่เรานอนหลับนี้ ทำให้เกิดประสบการณ์ผ่านรูป เสียง และความรู้สึกในความฝันด้วย นี่เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะว่าก่อนนอนสิ่งที่เราควรทำคือการผ่อนคลายสมองและจิตใจให้รู้สึกสงบ และพร้อมที่สุด เราจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องฝันไงคะ ความฝันเกิดขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการระบายความเครียด ช่วยกระตุ้นความคิดและจัดการปัญหา และสะท้อนความปรารถนาในจิตใต้สำนึกของเรา อันหลังนี้นักจิตวิทยาอย่างซิกมันด์ฟรอยด์นะคะ ได้ถ่ายทอดผ่านทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของตัวเองว่า ความฝันคือการแสดงออกของความต้องการของสิ่งที่ถูกกดทับในจิตใจของคนเรานั่นเอง มิน่าล่ะ ความฝันในบางครั้งของเรา เราถึงสามารถทำอะไรที่ไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง แต่คล่องแคล่วอย่างแท้จริงในความฝัน เช่น การขี่มอเตอร์ไซค์คาวาซากิไปทำงาน หรือการรู้สึกว่าตัวเองลอยได้บินได้ เอาจริงๆ ถ้าจะวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความฝันนะคะ น่าจะทำได้อีกหลายๆแขนงจากหลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิทยา วิทยาศาสตร์ หรือทางความเชื่อ เพราะเวลาเราเปิดหาว่าฝันถึง อ่า X เวลาค้นหาใน Google เว็บไซต์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นเว็บดูดวง ทำนายฝันและตีเลข แต่เราไม่ได้อยากได้การวิเคราะห์เชิงนี้ค่ะ เราต้องการเลยต้องเปลี่ยนแปลงการค้นหาเป็นภาษาอังกฤษแทนทุกทีไป เห็นแบบนี้แล้วก็พบว่าคนไทยมีเสน่ห์แห่งความเชื่อดีนะคะ ถามว่าเราเปิดดูไหม ในบางครั้งก็เปิดค่ะ แต่ถ้าทำนายไม่ดีก็เมินค่ะ เรียกว่าทำนายไม่เข้าหูก็ปล่อยผ่าน <laughs> หลายครั้งที่การฝันของเราจะเป็นฝันในฝันในฝันในฝัน คือซ้อนกันไปมากว่าจะหลุดออกมาได้น่ากลัวมากค่ะ จนไม่กล้านอนต่อไปสักพัก การฝันหลายๆครั้งในหนึ่งคืนบางทีก็เหนื่อยนะคะ เหมือนการนอนในคืนนั้นไม่มีคุณภาพ จนย้อนกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเรานอนมีคุณภาพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ก็ตื่นไวตีสี่ตีห้า ถามว่าตื่นมาทำไม บางทีก็พยายามออกกำลังกาย แต่ส่วนใหญ่เมาขี้ตาเกินไปก็เลยมาเปิดคอมทำกิจกรรมที่ใช้แรงพิมพ์จากนิ้วเอา แต่คิดว่าต่อไปจะพยายามเลือกเดินบนลู่แต่เช้าตรู่ เพราะจะไม่มีเวลาไปเดินที่สนามในช่วงเย็นเหมือนแต่ก่อน นอกจากวันหยุดแล้ว ว่าแล้วก็อาลัยวิถีการทำงานแบบไฮบริดอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ต้องไปทำงานทุกวัน อยู่นอกเมืองก็เดินทางเข้าออกเมืองทุกวัน ช่วงน้ำท่วมประท้วงในเมืองยังไงก็ไม่ท้อ แต่พอเริ่มสนิทกับ hybrid format ขึ้นมาแล้วนิสัยเริ่มเสีย จากนี้คงต้องกลับมาตั้งสติใหม่สู่การทำงาน onsite ตลอดสัปดาห์ อ้าว หลุดโค้งมาเรื่องงานได้ยังไงเนี่ย อ่า ขอกลับ มาเรื่องความฝันต่ออีกนิดนะคะ ในตอนต้นเราพูดถึงความฝันซึ่งเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ แล้วมีใครที่ต้องตกใจตื่นด้วยความฝันร้ายบ้าง เราเองก็หนึ่งละค่ะ ฝันร้ายก็คือ ในฝันเราต้องไปไหนสักที่ แล้วไปขึ้นเครื่องไม่ทัน ลืมพาสปอร์ตบ้างละ วิ่งไป gate เพื่อขึ้นเครื่องไม่ทันบ้างละ บางทีก็ฝันว่าถกเถียงกับใครก็ไม่รู้นะคะ แล้วรู้ทรงการโต้เถียงกับเขาไม่ได้ เลยหนีออกมาด้วยการตื่นค่ะ ซึ่งความฝันที่ไม่ดีเหล่านี้เนี่ยสะท้อนถึงสภาพจิตใจที่ วิตกกังวลกับเรื่องบางอย่างอยู่ ความเครียดที่ตกค้างในใจ ความฝันที่ทำให้คุณรู้สึกท้อ หรือไม่ดีหลังตื่นนอนเนี่ย มักจะเกิดจากการที่สมองนำเอาความเครียด ความวิตกกังวล หรือประสบการณ์ทางอารมณ์ที่หนักหน่วง มาประมวลผลในช่วงนอนหลับ โดยเฉพาะฝันร้าย ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจาก ความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน เช่น ปัญหาส่วนตัว การงานหรือความสัมพันธ์ การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือประสบการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ ซึ่งสมองจะนำมาประมวลซ้ำในฝันนะคะ แล้วก็ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า หรือโรค พี ที เอส ดี คือผู้ที่มีภาวะเหล่านี้เนี่ย มักจะฝันถึงเหตุการณ์ร้ายแรง หรือภาพซ้ำๆที่กระทบใจอย่างมาก อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นผลข้างเคียงของยาค่ะ เช่นยานอนหลับ หรือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป และจากการวิจัยของ แมทธิว วอลเกอร์ นะคะ ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ Why We Sleep พบว่าการประมวลผลอารมณ์ที่ยังไม่คลี่คลาย สมองจะใช้ช่วงฝันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการจัดการกับอารมณ์ลบ แต่บางครั้งเนี่ยอารมณ์เหล่านั้นก็ยังคงตกค้างเมื่อคุณตื่นขึ้นมา ทำให้มีความรู้สึกไม่ดีตกค้างหลังตื่นนอนตอนเช้าค่ะ ฝันอาจเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเราฝันซ้ำๆ จนกลายเป็นอุปสรรคในการนอนของเรา แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ขอให้ฝันเป็นแค่ฝันค่ะ อย่าไปคิดจริงจังนะคะ แต่ว่าฝันที่เราฝันถึงเลขหกตัวที่เราฝันในคืนก่อน เราจริงจังค่ะ มันต้องมีความหมายกับเราแน่นอนค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แม่เราสอนมาค่ะ ที่เล่ามาตลอดทางคือฝันของเราเป็นส่วนใหญ่ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยฝันอะไรแปลกๆ หรือไม่แปลกแต่อยากแชร์ให้ฟังกันบ้าง ขอบคุณที่รับฟังกันจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบหรือมีข้อเสนอแนะในประเด็นที่อยากชวนคุย ชวนเล่า แนะนำเข้ามาได้นะคะที่ช่องทางของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับยุแยงตะแคงเล่า สำหรับวันนี้ ฝันดี บาย